นั้นคนมาบนอะไรก็สำเร็จขออะไรก็สำเร็จ
ถูกแปลก เคยได้ยินมาครูบาจริงหรือเปล่ามีคนที่เขามาคือเขาคนเดียวเลยนะ
ขอโชคเหรอ
เอาน้ำแดงมาถวายห้าหมื่นขวด
ใช่มีมี
ฮะฮะ
โอ้โห
มีมีมีอย่างพี่นะ
ครึ่งแสนน่ะ
ใช่ช่วงช่วงก่อนโควิดแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
เออ
แล้วก็ต้องช่วงโควิดนั้นก็เยอะนะคนมาไม่ได้นะแต่ว่า
เขามา
ครับ
คนอธิษฐานเอา
เขาขออะไรคะที่ที่เขาเล่ากันมา
ส่วนมากที่ขอแล้วสำเร็จหนึ่งขอโชคลาภ
โชคลาภ
เออสิ่งที่ขอต่อมาก็คือเรื่องงาน
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็ขอขายที่
ครับ
ที่เคยเห็นคนที่ขอแปลกที่สุดเขาจะขอเช่าแม่นางกวักองค์นี้กลับไปเหรอ่คะ
ใช ใช่เคยจะมีคนมาขอเช่าองค์นี้เลย
<laughs> อันนี้เรื่องจริงเหรอฮะ
อ่าเจ๊ง
ผมนึกว่าเขาพูดเล่นกันมา
เจ๊งแต่ว่าครูบาไม่ให้เช่าไง
คือถ้าพี่เล่นขอไปไว้ที่บ้านแล้วเขาจะเหลืออะไรให้คนมาขอที่นี่ไม่ได้
ฮะ ไม่ คืออยู่ที่วัดนี่แหละถูกต้องแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออซึ่งก็คือเวลาคนที่มาถวายเนี่ยก็คือมาถวายน้ำแดงใช่ไหมคะน้ำแดงแล้วมีอะไรอีกไหมคะพระครูบาคะ
อืม ปกติแล้วแต่คนบนนะ